สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ย่านอิแทวอน วันนี้เราไปสถานทูตไทยมา แล้วก็ไปกินข้าว ที่ร้านอาหารไทยด้วยข้าวผัดปู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อส้มตำและก็ทอดมันกุ้ง
음.
ว้าว Amazing ไทย
이거 있어요.
เดี๋ยวจะไปที่ไหนนะยงซานคงวอน ยงซานคงวอน จะไปที่สวนสาธารณะยงซานนะคะก็อยู่ใกล้ๆตรงสถานทูตนี่แหละเขตยงซาน เป็นเหมือนกับอนุสรณ์สถานสงครามเกาหลีด้วย ค่ะเดี๋ยวไปดูว่าที่ ชงเจง ยงซานคงวอนมีอะไรบ้างเนาะไปดูกันเลย และที่เห็นอยู่นี้ก็คือสะพานในเรื่อง อิแทวอนคลาสนั่นเองเห็นไหม เห็นวิวโซลทาวเวอร์ด้วยเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน นี่เรากำลังเดินขึ้นไปทางเดียวกับปาร์คโซจุนนะเนี่ย แล้วก็จูน และนี่คือที่ที่พักโซจุนมายืนมองเหม่อ มอง โซลทาวเวอร์ด้าน เราก็มาถึง อนุสรณ์สถานสงครามแล้วนะคะ ที่นี่มันก็จะมีแบบเนี้ยพวกเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาที่ใช้ในช่วงสมัยสงครามเกาหลีนะคะแล้วก็ พวกอะไรอะรถถังอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆก็มากันเพียบเลยมาดูเครื่องบินรบ
저거 미사일 야이 막막이네.
อันนี้ระเบิดมิสไซล์ ลูกหนึ่งคือใหญ่มาก My God ก็ รถถังเด็กก็ปีนกันเข้าไปจ้ะเข้าไปดูข้างในกัน ระเบิดเพียบเลยทุกคน เราจะเข้าไปข้างในอาคารนะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นี่แหละ มีคนไทยด้วยนะคะ ตาย ผู้เสียชีวิต 136 คน อันนี้ก็คือจะสลักชื่อของ ทหารนะคะ ที่สละชีพเพื่อชาติ เอาไว้เป็นรายชื่อทหารไทยที่ เสียชีวิตนะคะ ตอนที่มารบตอนสงครามเกาหลี โอ้เยอะนะเนี่ย แล้วก็จะมีของแบบชาติอื่นด้วยนะคะ สลักไว้หมดเลยตรงนี้ ก็เข้ามาในพิพิธภัณฑ์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง เนมลิสจิ
음,
그 역사이지.
지를 활용한 천연 요새 기능을 강화하고 독자적인 축조 기술을 토대로 발전해왔다. 우리만의 특징을 가지고 발전해온 성. 가치를 새기며 호국의 어를 느낄 수 있는 역사의 현장이다.
เข้ามาห้องนี้นะคะ ก็จะเห็นเรือของนายพลอีซุนชึง อีกแล้ว อีซุนชึงนี่คือเป็นนักรบหรือเป็นนายพลที่แบบมีชื่อเสียงมากที่สุดในเกาหลีเลย นะ ถ้าเราอยู่ เห็นหยุดไปดูตรงจัตุรัสควองฮามุนก็คือจะอยู่คู่กับ อนุสาวรีย์ของพระเจ้าเซจงเลย นะ ทีนี้ก็จะมีประวัติศาสตร์เกาหลีตั้งแต่สมัย ยุคหินนะคะมาจนถึงอาณาจักรโคดอเนาะ แล้วก็เพกเจชิลาอะไรแบบเนี้ยไล่ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละห้องก็ จัดแสดงประวัติศาสตร์เกาหลีในแต่ละช่วง ใหญ่มากทุกคน ถ้าใครมีเวลาก็ลองมาดูนะคะ มีตัวเขาเรียกอะไรอะตู้โปรแกรมที่เหมือนกับว่ามีคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ด้วย แต่ภาษาไทยยังไม่เห็นนะคะ ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เป็นช่วงโชซอนแล้วนะคะ มีบันทึกเนาะสมัยก่อนก็นี่แหละ มีใช้พวกตัวจีนแบบนี้นะคะตัวฮันจาเนี่ย ทีเนี้ยพอตัวฮันจามันยากใช่ไหมพระเจ้าไซจงอ่ะเขาก็เลยประดิษฐ์ตัวอักษรภาษาเกาหลีที่เรียกว่าฮันกึลขึ้นมานะคะเพื่อให้แบบชาวบ้านอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้ง่ายซึ่งทุกคนก็จะรู้สึกได้เหมือนกันคืออักษรเกาหลีอ่ะทุกคนสามารถเรียนได้ภายในวันเดียวจับได้อ่านได้เลยทันทีนะคะไม่ได้ยาก แต่ว่าสมัยก่อนคือพอมันใช้ตัวจีนใช่ไหมมันขีดเยอะอะไรเงี้ยมันก็ยากเนาะชาวบ้านก็จะไม่เข้าใจนะคะ อ๋อ หนึ่งวิสีแดงเลย
사람 많을 것 같은데?
วันนี้เรามาร้าน ก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านนะคะเดี๋ยวจะไปกินซอยกุสุ ตอนนี้อยู่แถว สถานีกูซาน
그치?
โอดิ
바이오.
อ๋อ ร้านอยู่ข้างหน้านะคะเดี๋ยวไปดูกัน ร้านชื่อว่าไคโยกุกซูนะคะ มีคนมาต่อแถวรอแล้วเพราะว่าเป็นช่วงเวลาอาหารกลางวันเนาะ ตอนนี้นั่งรอคิวอยู่หน้าร้านนะคะคิวต่อไปก็จะเป็นของเราแล้วกิมกุกซู โอ้โห กุชูกุกซู ว้าว맛있겠다
자, 내가 못 먹어. 아무리 김치가 맛있어도 더 이상 못 먹어. 어때? 맛있지? 이거 잘 드시네.
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อิ่มมากทุกคนเพราะให้เยอะมากเลยอ่ะ ไม่แพงด้วยนะเดี๋ยวยังก็มากิน ดูดิคอมโพสนะคะสั่งอเมริกาโน่ร้อนไป2แก้ว ตอนนี้เรากำลังจะไป Hanuen Park นี่ก็มาอยู่ที่หน้าสถานี World Cup Stadium เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินไป Hanuen Park
여기 같은 거
ที่ที่เราคุ้นเคย กันบอกว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เคยมาเล่นที่นี่ด้วยนะคะ ตอนที่มาเตะฟุตบอลที่โซล เราเคยมาแล้วรอบหนึ่งแหละ ที่ Hanuen Park เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็ มาถึง Hanuen Park แล้วนะคะ
예, 알겠 습니다.
วันนี้ฝุ่นเยอะมากเลยอะคนดูสิ
예, 알겠 습니다.
มัวไปหมด
예, 선생님 들어가세요.
เดี๋ยว
예.
เดินขึ้นไปข้างบนนั้น โอ้ย แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว แล้วก็ขึ้นมาบันได 293 ขั้น ฝุ่นเยอะมากวันนี้ มองไม่เห็นเลยเลยจ้า ทุกคนเหมือนเราจะเจอ สัตว์บางชนิด ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ทุกคน ไก่ป่าเหรอ คืออะไรอ่ะ ป้งป้งคืออะไรอ่ะ เหมือนชิโซเลยล่ะจูบอกว่าอร่อย อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ว้าวชุดท่า เรากำลังจะเดินขึ้นไปตรงที่เป็นทุ่งหญ้าดอกไม้พิมผา ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า น่าจะแห้งหมดแล้ว นะเจ๊ <laughs> ตอนนี้กุกซูที่กินมาได้ถูกเผาผลาญไปหมดแล้วทุกคน มาถึงแล้วจ้า ยากิตา
뚝뚝 있잖아요.
ตุกตุก ตุกตุกดินะ อ๋อมีตุกตุกด้วยตรงนี้ ถ้าไม่อยากเดินนะจ๊ะก็นั่งตุกตุกได้ ค่ะ โอ้ยคิดถึงกันไหมทุกคน Hanuen Park นี่เป็นแบบอีกที่หนึ่งที่เราคิดถึงมาก ถ่ายรูปสวยอะเนาะ เดี๋ยวไปดูซิว่าทุ่งหญ้าดอกไม้แห้งของเราเป็นยังไงแล้ว ณ ตอนนี้ก็คือว่า <laughs> เขาตัดทิ้งหมดแล้วจ้ะ แห้งเตียนเป็นทุ่งกุลาร้องไห้เลยทีเดียว <laughs> ก็เดี๋ยวน่าจะรอหน้าฤดูใบไม้ผลิ เนาะ แล้วหญ้าก็จะขึ้นมาใหม่ ตอนนั้นก็น่าจะสวยกว่านี้นะคะ ตอนนี้คือ เฮี้ยนเตียนไปหมดเลยจ้ะ ไม่เหลือเลยจ้ะ เราก็มา ใน บ้านรังนกกันแล้วนะคะ ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม We need to go up there, right? 어디 있냐? 여기 있지? 하이! 허! 여기 가자.
มีรายงานข่าวด้วยนะคะ New Reporter
자동차와 승강장 사이가 넓으니 내리실 때 발 빠짐에 주의하시기 바랍니다.